สพฐเดินหน้าเรียนดีมีความสุขประชุมผู้บริหารระดับสูงของสพฐครั้งที่ สิบเอ็ดทับสองห้าหกเจ็ด วันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นประธานการประชุมผู้บริหารระดับสูงของสพฐครั้งที่ สิบเอ็ดทับสองห้าหกเจ็ด โดยมีดรเกศทิพย์สุภาวานิช ดรพัฒนาพัฒนาทวีดล ดรทีภวังคนันท์ รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานดรภูธรจันทหงษ์ปุญญจรัตธรรมรงค์ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานผู้อำนวยการสำนักผู้เชี่ยวชาญและผู้ที่เกี่ยวข้องของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเข้าร่วมประชุมณห้องประชุมสพฐหนึ่งอาคารสพฐสี่ชั้นสองกระทรวงศึกษาธิการสำหรับการประชุมผู้บริหารระดับสูงของสพฐครั้งที่ สิบเอ็ดทับสองห้าหกเจ็ด ได้หารือข้อราชการอาทิการติดตามความคืบหน้าในการขับเคลื่อนงานในแต่ละด้านของคณะกรรมการเก้าคณะได้แก่คณะกรรมการขับเคลื่อนการลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษาคณะกรรมการขับเคลื่อนการแก้ปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษาคณะกรรมการขับเคลื่อนการลดภาระนักเรียนและผู้ปกครองคณะกรรมการขับเคลื่อนหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพคณะกรรมการขับเคลื่อนการมีรายได้ระหว่างเรียนคณะกรรมการขับเคลื่อนการใช้พลังงานสะอาดคณะกรรมการขับเคลื่อนการคัดเลือกแต่งตั้งผู้บริหารสถานศึกษาด้วยวิธีพิเศษคณะกรรมการขับเคลื่อนการบริหารโรงเรียนขนาดเล็กและโรงเรียนขยายโอกาสและคณะกรรมการควบคุมกำกับติดตามและรายงานผลการดำเนินงานตามนโยบายอีกทั้งได้ติดตามความก้าวหน้าในเรื่องการส่งเสริมการอ่าน พิซซ่า ดี แอล ที วี ภาษาอังกฤษและการนำเสนอแผนบริหารการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การพัฒนาบุคลากรสพฐประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และการสรุปผลการดำเนินงานศูนย์ความปลอดภัยสพฐเป็นต้น